เบาเบาเบา โอ้ติดแล้ว อ่าก็สวัสดีนะครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube แล้วก็ Facebook นะครับ ก็เดี๋ยวจะเอา อ่ารถแรงนะครับเทิร์นใส่น้องแตนนะครับ เพราะว่าเจ้าฮิโนต้าตัวนี้ อืม มันไม่ไหวนะครับตามจริงนะมันก็ไหวอยู่แต่ว่ามันสงสารเครื่องนะครับ ควันนี่ <laughs> ขับผ่านนี่เขาบอกว่าอย่างกับไฟไหม้รถนะครับอืมตามจริงนะผมขับแบบให้มันมีไม่ให้มีควันก็ได้นะครับแต่ว่าผมอยากโชว์ <laughs> อยากเอาควันไหม้รถ ก็ยังยังไม่ได้ลองระบบแอร์นะว่าจะฉุดไหวหรือเปล่านะสำหรับฮิโนต้านะครับเดี๋ยวว่าจะลองทำคลิปดูนะครับ ว่าจะวิ่งได้ไหมเนาะ แต่ว่าใช้แค่วินหน้าสี่นี่แหละถ้าห้าหมดสิทธิ์นะไปไม่รอดแน่นอน ก็ได้สูตรมาว่าจะ เอ่ออันนี้นะครับ จะฉุดครับผมจะเอาตัวนี้ฉุด กับรถแรงเอารถไถทองคำฉุดแล้วก็ จะให้เครื่องมันร้อนนะครับผม พอแต่ว่ามันร้อนปุ๊บ แล้วคราวนี้มันสตาร์ทติดง่ายครับแค่หมุนมันก็ติดธรรมดานะครับ แต่ว่ามันมันอยู่ที่ว่าเครื่องเย็นแล้วมันติดยากนะครับก็เลยต้องทำให้มันร้อนก่อน แล้วก็มันร้อนปุ๊บก็ต้องแข่งกับเวลานะครับแล้วก็ต้องรีบ วางใส่น้องแตนนะครับ แล้วก็จะได้รู้กันเนาะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับเพราะว่ารอบมัน รู้สึกว่าจะ อ่าหลายพันรอบนะครับ เดี๋ยวเปิดตัวนี้ก่อน อ่าเดี๋ยวต้องหาผ้ามาอุด ไอดีไว้นะเพราะว่าฝุ่นเยอะนะครับวิ่งบนหลังถนน ไม่เหมือนกับเราย่ำนาเนาะ มาเลย เดี๋ยวต้องเอาคันนี้ฉุดนะครับ อีก นิดนึง อ่ะ หนุนล้อกัน ไม่ต้องรับ <laughs> ยืมด้วยเส้นหนึ่งโอ้สะพานแตกไปละ
เอาเส้นนั้นเอาเส้นนั้นเอาเส้นไหนนะเอาเส้นไหนนะเอาเส้นไหนนะเออนั่น
อันมันสั่นไป
เออเส้นไหนนั่น มันดึงไอ้นั่น มันดึงไอ้
ได้มันเนี่ย มายกว้าวให้ดึง ไม่ไหลหรอกมั้ง
ดึงกินท่านนั่นเดี๋ยวเสียที
เอา
ไหนวาว
นู่นเอานู่นน่ะ
ฮะ
ข้างหลังน่ะ โยกไปก่อน ยัง พอ ปล่อยเลย ช่วยดึงขยับถอยหลังดึง จับเรื่องอะไรยังไม่รอดเนาะ ยัง มันร้อนยัง ร้อนยัง เร่งอีกเร่งอีก อ่า ยังยัง เบาเบาเบาเครื่อง ยังยัง ยังยัง เร่งหน่อยเร่งหน่อย เร่งอีก เบาเบาเบา เบาเบาเบา ถอดสายพานถอดสายพาน ถอดถอดสายพาน ถอดสายพาน โอ้ติดแล้ว โอ้ เนี่ย เสียเวลาติดหลายชั่วโมงเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย อ่า เดี๋ยวผมจะรันเครื่องไว้เครื่องมันร้อนนะครับ เพราะว่าถ้ามันร้อนเดี๋ยวมันติดง่าย โอเคเนาะก็จะได้ยกใส่ตัวนี้นะครับถ้าเครื่องมันร้อนแล้วมันจะติดง่ายเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้พักนึงแล้วผมจะลองเอามือหมุนให้ดูนะครับ อ่าก็ถือว่า ร้อนแล้วแหละ อ่าเนาะพอได้เนาะ อ๋อดับเลย ถ้าเกิดว่าผมหมุนควงแล้วสตาร์ทไม่ติดผม ยกเลิกนะไม่ไม่ใส่นะครับน้องแตนเพราะว่าลำบากเหลือเกินนะครับ โอเค เดี๋ยวต้องทำงานแข่งกับเวลานะครับตัวนี้สำคัญมาก ติดไหมเนี่ย <laughs> อ่าติดนะครับ <laughs> อ่าโอเค เดี๋ยว ผมจะรีบยกใส่น้องแตนนะครับ มีเวลาสิบนาที <laughs> ก็เดี๋ยวไม่ทันการนะครับต้องโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เพราะว่า เดี๋ยวมันเย็นก่อนเนาะเย็นก่อนแล้วสตาร์ทไม่ติดนะครับ อ่าโอเคนะครับผมแล้วผมจะรีบดำเนินการนะ ก็โอเคนะครับผมก็วิดีโอชุดนี้จะขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณนะครับทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับสวัสดีครับ